สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มี พี่คนหนึ่งนะครับ เอาปลามาขายให้ ปลาสวาย ครับ ตัวนี้เดี๋ยว แข็งเก๊กเลยพ่อเขาแช่ตู้เย็นมานะ แข็งมาเดี๋ยวผมทำอยู่ ถ้าปลามันตัวน้อยขนาดนี้แล้วก็เอามาย่างนะครับย่าง ไอ้ทำเหมือนปลากดนะครับเด้อ แต่นี่มันเป็นปลาสวายมันไม่ใช่ปลากด เราก็แผ่เนาะ เอามาขายให้จักโลวะ ปลาสวายตัวน้อยนะครับมันจะ ไม่เหมือนตัวใหญ่นะ เนื้อมันจะไปทางปลากด เนื้อมันจะเหลือง เหมือนปลาดุกเลย จริงๆเราต้องล้างเลือดออกให้หมดนะครับก่อนที่เราจะไปย่าง เขาไม่รู้จะเอามาทำ อะไรกินนะครับเพราะว่าเขา โอ้ยคนบ้านผมกับพิจิบูรณ์อะไรไวก็เลยงงงึดเนี่ย นะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราแปลง รอแป๊บนึง นะครับปลาสวาย นะเหมือนปลากดไหม <laughs> เนาะ เหมือนปลากดไหมนี่ ล้างสะอาด นี่ เดี๋ยวจะย่างให้ดู ลูกชายกำลังหั่น เอาแต่เนื้อ
ทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่เอา เนื้อมัน ครับ อันนี้จะทำผสมเพราะว่านี่ตลาดจะไม่เปิดนะครับหลังจากเราทำแล้วเราก็ส่งตัวไปย่างครับเด้อ เนื้อเขาจะเหลืองมากเลยครับคุณผู้ชม มีปลาสลิดมา ปลาสลิดมา3ตัว เราจะหาผลประโยชน์อะไรกับปลา เพียบครับท่านผู้ชม ประโยชน์มันมากมายมหาศาลเลยของบ้านเรายังมีของดีเยอะแต่ว่ามัน ติดตรงที่ว่าไม่มีคนสานต่อมันติดตรงที่คนไม่มีใครสนใจ เนี่ย ปลาสวายครับโล30 บาท ในที่ว่ามันเป็นเลือดนะครับ เราก็ต้องขูดออกให้หมด ขูดออกเพื่อให้มันสวย นี่ปลาสลิดนี่ปลาสลิดมา3 ตัว ผมทำขายเลยนะครับ โล30 บาท แล้วทีนี้เราก็ เหยาะเกลือนิดนึง อันนี้น้ำตาลนะครับเด้อน้ำตาล ผมหยดนิดนึงนิดเดียวเด้อครับ นี่พอกลมๆเค็มๆพอออกรสชาตินะครับ แล้วก็เกลือ สักยุบหนึ่งนะครับยุบหนึ่งแค่นี้ แล้วก็ซาวนะครับ ที่นี่เตาเราก็เอาเตาถ่านนะครับเตาถ่าน อันนี้ปลาสวายนะ แล้วก็ใส่แกบ ใส่แกบให้มันเป็นควัน เขาเรียกว่าลมควันนะครับเนาะ ก็ขุยมะพร้าว เราต้องเผาถ่านก่อนนะครับถ่านผมเผาอยู่เลยเด้อ ที่จริงมันต้องเอาสูงนะครับ นี่แล้วก็ หนัง สีเกลือกับปลาสวายนะครับปลาสวายก็เป็นเหลือง งาม ไหม โล30 บาทโอ้ จริงก็อยากมาให้ฟรีกับมาฟรีท่านเนาะ <laughs> เนาะ นี่มันคิดตังค์กันอีกญาติพี่น้องกันแล้วครับแต่ว่า เอ้าเขาก็มาขายให้เนาะเขาก็อยากได้ตังค์กัน เองเอาไปขายเองก็อยากได้ตังค์กันเนาะครับ ไป เดี๋ยวผมจะทำเตาให้ดูนะครับเด้อเตานี่ผมไม่ทำใหม่ ผมก็ช่างกัน ช่างไฟฟ้านะครับแต่ว่าผมก็ สามารถทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ฮักกันนี่ นะครับฮักมันเราทำปลาเด็ดเดียวเลยครับ นี่ นะครับฮักกันนี่ ลมควันไปเรื่อยๆนะครับ พอแกบมันหมดเราก็ใส่แกบนะครับพอมะพร้าวหมดเราก็ใส่มะพร้าวใส่ถ่านลงไปนะครับมันจะได้ แล้วเราก็คุม ปกติเราจะต้อง นะครับคุมแบบนี้ นะคุมแบบนี้ไว้ ที่จริงมันต้องทำถังนะครับทำถังอบ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับทำให้ดู ทำไปเรื่อยๆนะครับทำแล้วขายได้กระตัง ได้กระตังก็ มีนี่ปลาเนี่ยครับ
ไม่ใส่ไม่ได้ซิมมาสั่งเนี่ย
ปลาฉลาด3ตัวซื้อมา60 บาท เดี๋ยว อบไปเรื่อยๆครับย่างมันแห้งๆย่างมันแห้งๆมันถึงจะเอามาใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันไม่แห้งมันก็จะ เนี่ย เราดูไปเรื่อยๆครับ งอตัวมันงอมากๆนะครับมันจะได้ สวยครับ มันที่ก็ทำขาย ปลาฉลาดมันต้องครับท่านผู้ชม ที่หลังจากเรา อบไปประมาณ3 ชั่วโมง เห็นไหม โอ้ร้อน ปลาสวายครับ อันนี้เป็นปลาฉลาดเนาะ ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเอามันแห้งๆนะครับ มันจะแห้งเห็นไหมมันจะสวยละทีนี้ นะ แล้วก็เอาแกบเอา กาบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าวนี่ กาบมะพร้าว ลมควันลงไป นะลมควันเงี้ย เดี๋ยวมันก็แห้งครับ ไม่ใจร้อนครับ อาหารไทยโบราณนี่ใจร้อนไม่ได้เลย ไม่ <laughs> นะครับต้องค่อยๆทำค่อยๆคิดนะครับ มันจะไม่เหลืองนะมันจะใหม่เลยเดี๋ยว ทีนี้เราก็ให้มาท่านผู้ชม ทำดา ถ่ายดานะครับทำเองเมื่อทุกอย่างเนาะแต่โอ้ยแต่ว่าก็อยากทำนะเนาะนะครับเห็นไหม มันจะเอาไว้สูงๆตรงหน่อยนะครับเด้อสูงๆตรงนิดนึง ประมาณสักคืบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพอดีแต่นี่ผมไว้ต่ำเกินไป ด่วนครับเพราะว่าผมไม่ขายของนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราดูตอนนี้แห้งนะครับเด้อครับท่านผู้ชม หลังจากผ่านไป 2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงมาครับเนี่ยพอผม เห็นไหมครับ ปลาสวาย มันจะ นั่นแสงหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหม จะเหลืองสวยมากเลย ปลาสวายนะครับเราต้องรู้จักทำกินนะครับ บางคนเห็นไม่มีค่าเหมือนปลากดไหมครับเนี่ยเหมือนปลากดนะ แต่ที่จริงมันเป็นปลาสวายนะครับ นี่ปลานี่กำลังเริ่มเหลืองแล้วกำลังเริ่มแห้งนะครับ นะ ก็ย่างเก็บไว้กินนานๆเลยครับเนี่ย ตัวไหนน้อยก็แห้งเร็วหน่อยนี่แห้งเร็วแล้ว เอาไว้ต้มโครง ทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับ ปลามีประโยชน์นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะต้มโครงดูครับ นะครับท่านผู้ชม หลังจากเรา อบมานานๆนะครับ คือย่างไฟไหนนะท่านผู้ชม อ่ะ ครับ อันนี้ผมเพิ่งเอามาวางไว้นะครับหมดก็จะขึ้นแล้วทีนี้ มันก็จะออกเริ่มสีนะครับแล้วก็ต้อง ทีนี้เอาใส่ก็คือกาบมะพร้าวเลยครับกาบมะพร้าว ขุยมะพร้าว ใส่เพื่อให้มันหอม นะครับ ให้มันมีควันหอมแล้วก็อบมันจะแห้งนะครับ สวยไหม นะครับ สวยไหมครับ ทีนี้เรา ก็จะเก็บเอาไว้กินนานๆก็ได้นะครับ เนี่ยมันแห้งแล้ว เก็บไปกินนานๆเหมือน ดูมันเผินนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นปลากดนะครับดูเผินเนี่ยแต่จริงๆเป็นปลาสวายนะครับเดี๋ยว เห็นไหม เราย่างแห้งๆครับผู้ชม ย่างแห้งๆแล้วก็ เห็นไหมมันจะสวยเนี่ย นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ทำต้มโค้งให้ดูครับ ต้มโค้งปลาสวายนะครับ <laughs> ทำแล้วเราสมมติท่านไปหาซื้อปลานะครับท่านไปเจอปลาแบบนี้เราไม่รู้จะทำอะไรก็เอามาย่าง แบบนี้แหละครับเอามาย่าง เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปกินหรือว่าเอาไปทำอะไรก็ได้ทำต้มโค้งทำน้ำพริกทำอะไรก็ได้ย่างแห้งๆเลยนะครับ ทำน้ำพริกก็ได้นะครับเนี่ย ย่างกรอบๆแล้วเนี่ย นะครับ ทีนี้ปลา ไอ้ฉลาดมันจะมี3ตัวนะครับมันก็จะเริ่มออกสีดำๆแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม สีออกสีทองๆดำๆแล้วจะไม่ดำมากนะครับเพราะว่า ผมใช้ ไอ้ เนี่ยกาบมะพร้าวครับ ผมใช้ย่างไปเรื่อยๆใส่กาบมะพร้าวไปเรื่อยแล้วมันจะไม่ร้อนมากนะครับเราก็ยกมันสูงๆอย่างเงี้ย ท่านผู้ชม ยกสูงๆ ที่ผมก็มีความคิดว่าผมจะทำสักคืบหนึ่งนะครับจากไฟเนี่ย มาสักคืบหนึ่ง นะ จากควันไฟเนี่ย ผมก็จะทำ เตาอบนะครับเตาอบเพื่ออบ ปลา แต่ว่ามาให้มันคือไม่ให้ควันมันกระจายออกไปข้างในครับข้างนอกนะครับให้มันอบอยู่ข้างใน จนกว่าว่าปลามันจะแห้งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะทำต้มโค้ง ปลาสวายดูนะครับผม คลิปหน้าประโยชน์นะครับ ถ้าสมมติท่านไปเจอปลาที่ว่ามัน เขาขายถูกๆนะครับปลาสวายปลาอะไรก็ช่างเอามาทำเลยครับทำแบบนี้อย่างแบบนี้ เราก็จะได้มี เราก็กินของคนไทยนะครับของคนไทยของเรานี่แหละ ครับเอามาดัดแปลงเอามาทำกิน นะครับอันนี้ก็สามารถเอาไปทำน้ำพริกได้นะครับ บดป่น โขลกสับให้ละเอียดละเอียดแล้วก็บด ให้ละเอียดครับกินได้อร่อยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันกินไม่ได้นะ ปลาสวายบางคนบอกพิษบูรณ์ไม่พิษนะ หมอถามหมอพิษบูรณ์หมองง <laughs> นะลองดูก็ได้ครับ ผมขายอยู่ทุกวันว่าเฉพาะปลาสวายนี่ก็วันละ25 โลนะครับปลาสด เอามาแปรรูปแล้ว ก็จะได้ประมาณสัก10 กว่าโลในหักค่าหัวหักสายหักพุงนะท่านผู้ชมคิดดู กำไรดีนะครับ แล้วปลาชนิดนี้ ราคาไม่มีขึ้นมีอยู่แค่นี้ นะครับ28 บาท ผมไม่ซื้อผมซื้อถูกเมื่อก่อน25 บาทเดี๋ยวนี้ขึ้น28เนี่ยมา15 ปีแล้วครับ นะครับ18 บาท28 บาทเนี่ยถ้าเป็นภาคกลางก็อาจจะ10 กว่าบาท ลองมาทำแปรรูปอย่างนี้นะครับใจเย็นๆค่อยๆคิด แล้วเราก็เอามาแปรรูปค่อยๆทำทีละอย่างละอย่างอย่าง ต้องใช้คิดครับคิดแล้วเราก็เอามาทำแปรรูปอย่างนี้ ขายได้นะครับโอเคขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามนะครับท่านจะดูไปเรื่อยๆแล้วท่านจะเห็นเกร็ดความรู้คลิปแต่ละคลิปมีประโยชน์นะครับ ท่านสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านอีกทีนึงแต่ว่าอันนี้คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนคลิปหน้าก็ทำต้มโคล้งตัวนี้ให้ดูนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ